อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนอร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้เราต้องอยู่กับไต่กิกส้มแมนดารินและก็สิวท้อมงคลต้องรีบติดต่อมาที่ Bakery Hut เลยนะคะเขาเป็นเจ้าแรกที่เป็นคนคิดค้นขนมส้มแมนดารินข้างในก็ยังเป็น
ตัวแอปริคอตไข่เค็มค่ะ
Bakery Hut ตรุษจีน67รอต้อนรับอยู่อร่อยเลิศ เรามาคุยกับเจ้าของแบรนด์ Bakery Hut ค่ะคุณพรณรินทร์สัตยาพันธ์พี่หนูสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เป็นเวลากี่ปีแล้วขนมส้มมงคลของเราที่ทุกคนทานแล้วติดอกติดใจ
7-8 ปีแล้วค่ะ ปีนี้นะคะสำหรับตรุษจีน 2024 ทาง Bakery Hut มีของที่อยากให้ทางลูกค้านำไปมอบให้ผู้ใหญ่หรือให้เพื่อนฝูงกันเพื่อเป็นสิริมงคล นั่นก็คือส้มแมนดารินนะคะ เราเป็นขนมที่ปั้นมือทุกตัว แล้วก็ไม่มีวัตถุกันเสียไม่มีกลิ่นเคมี เป็นรสชาติส้มแท้ๆค่ะ ข้างนอกนะคะเราทำด้วยน้ำเชื่อมที่เราบ่มข้ามปี เพราะฉะนั้นความสัมผัสของแป้งจะนุ่มนวลค่ะ
ค่ะ แล้วกลิ่นก็เป็นส้มแมนดารินเลย
ใช่ค่ะไส้นะคะจะเป็นไส้แอปริคอตนำเข้านะคะ
ค่ะ
มีไข่เค็มเพื่อตัดเลี่ยนค่ะส้มภาษาจีนแต้จิ๋วคือไต้กิกแปลว่าความโชคดีเพราะฉะนั้นช่วงตรุษจีนถึงมีการแลกส้มเพื่อเป็นแทนคำอวยพรคำว่าโชคดีมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะให้ติดต่อมาเลยส่วนอีกอันนี้คือ
ซิ่วท้อมงคลค่ะ
สิวท้อมงคลค่ะ
ข้างในนะคะจะเป็นไส้คัสตาร์ดค่ะที่เราทำคัสตาร์ดด้วยฝักวานิลาค่ะนำเข้าแล้วคุณหรีดสัมผัสเห็นไหมฮะมันจะไม่ได้ดูแค่เหมือนมันจะมีขนๆด้วย
ใช่จับสัมผัสเนี่ยเหมือนเราจับลูกท้อจีนมีขนขนขึ้นมานิดหน่อยอยากให้มาชิมไม่ว่าจะเป็นสิวท้อก็ดีหรือส้มแมนดารินนะคะ
เราก็รับผลิต OEM และลูกค้าตามองค์กรหรือหน่วยงานต่างๆก็สามารถมาสั่งได้กล่องแล้วก็มีให้เลือกสามารถทำโลโก้ให้ทางคุณได้ค่ะ packaging ของ Bakery Hut ปีนี้นะคะเรามีทั้งลูกเดียว2ลูก4ลูก6ลูก8ลูกและ9ลูกนะคะซึ่งในจำนวนลูกนี้คือตัวเลขนี้สิริมงคลหมดนะคะแล้วแต่คุณลูกค้าเดินเข้ามาเลือกเลยค่ะขนมทุกชิ้นเราปั้นด้วยมือเพราะฉะนั้นเราจะใช้เวลานานในการผลิตอยากให้สั่งจองล่วงหน้านิดนึงก็ดีเนื่องจากช่วงตรุษจีนนี้ออเดอร์จะแน่นมากเลยค่ะ
ช่วงตรุษจีนนี่กำลังฮอตฮิตมากจะสั่งยังไงครับพี่
ทาง LINE @bakeryhut 2007 นะคะโทรศัพท์ 0804244868 0804246848 ค่ะ
เทศกาลตรุษจีนมาถึงแล้วเพื่อเป็นมงคลทั้งเราและผู้รับนะคะวันนี้หรีดต้องขอการันตีให้ Bakery Hut ตรุษจีน67เป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยของ Bakery Hut กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญสั่งได้ที่ไลน์ @bakeryhut2007 หรือโทร 080 424 4868 080 424 6848 และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน Bakery Hut คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ